เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยจะมาที่หน้าจองคิวของเรานะครับ สรุปข้อมูลต่างๆมี คิว อาร์ Code สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนได้แล้วนะครับ ที่ทางกรมการขนส่งเนี่ยได้ออกแอปพลิเคชันนี้มานะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวใหม่ๆเนี่ยผมยังไม่ได้ทำการรีวิว เพราะว่ารู้สึกว่าแอปมันยังมีบั๊กเยอะอยู่นะครับ จนเมื่อล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาสซื้อมอไซค์มาใช้นะครับ แล้วก็คิดว่าต้องไปทำเรื่องที่กรมการขนส่งจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอนเรื่องการต่อทะเบียนต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะดีมากๆใช่ไหมครับคุณผู้ชมถ้าเราสามารถจองคิวเข้ารับบริการล่วงหน้ากับสำนักงานขนส่งได้นะครับ มันจะช่วยเราประหยัดเวลาได้เยอะมากครับ จึงเป็นเหตุผลที่วันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue นั่นเองนะครับ เป็นการจองคิวทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวกับกรมการขนส่งทางบกนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนรถการต่อทะเบียน การจองคิวสอบใบขับขี่นะครับ สามารถจองผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ที่ Play Store หรือว่าจะคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดแปะลิงก์ไว้ให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเจ้าแอป DLT Smart Queue กันเลยครับ ไปกันเลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอป DLT Smart Queue เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเปิดใช้งานกันเลยนะครับปึ๊บเข้าครั้งแรกนะครับ ทางระบบเนี่ยจะขออนุญาตนะครับ เราก็กดอนุญาตทั้งหมดได้เลยครับปึ๊บกรมการขนส่งทางบกนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราเลือกภาษาครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับปึ๊บท่านเลือกใช้ภาษาไทยเป็นค่าตั้งต้นใช่หรือไม่นะครับ เราก็กดตกลงได้เลยปึ๊บต่อมานะครับ หลังจากที่เราเลือกภาษาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกเข้าใช้งานครับ โดยจะมี สอง แบบก็คือใช้บัตรประชาชนนะครับ กับอันที่ สอง จะเป็นพาสปอร์ตในกรณีที่เป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นบัตรประชาชนนะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมกรอกรหัสบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยหลังจากที่คุณผู้ชมกรอกเลขประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรากรอกเลขถูกต้องเนี่ย มันจะลิงก์มาที่หน้านี้เลยครับ ก็คือให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวครับ เพื่อทำการลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลต่างๆตามความจริงได้เลยครับผมหลังจากที่คุณผู้ชมกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนได้เลยครับ ปึ๊บต่อมานะครับหลังจากที่เราคลิกปุ่มลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมสร้างรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านให้เราใส่เหมือนกันสองช่องตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราสร้างรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มยืนยันได้เลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาที่หน้าใช้งานหลักแล้วนะครับนั่นก็คือการเลือกสำนักงานที่เราจะไปใช้บริการนั่นเองนะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะมีสำนักงานเยอะมากๆครับคุณผู้ชมแต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถคลิกที่แถบค้นหาตรงนี้ได้เลยครับจากนั้นนะครับเราก็พิมพ์ชื่อเขตสำนักงานที่เราจะเข้าไปใช้บริการนั่นเองนะครับในที่นี้ผมสมมุติว่าเป็นของกระบี่แล้วกันนะครับผมจะพิมพ์คำว่ากระบี่ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปที่สำนักงานเลยครับปึ๊บ หลังจากเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าเลือกประเภทงานครับซึ่งมันจะมีอยู่สามหมวดด้วยกันก็คืองานทะเบียนนะครับงานทะเบียนก็คืองานต่อทะเบียนโอนทะเบียนต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่หัวข้อนี้ต่อมาก็จะเป็นงานใบอนุญาตนะครับสำหรับกรณีที่ใครจะไปสอบใบขับขี่เนี่ยก็สามารถจองคิวได้เลยนะครับและหัวข้อสุดท้ายก็คืองานตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพรถนั่นเองนะครับอย่างเช่นในกรณีที่ตรวจสภาพก่อนการโอนรถนั่นเองนะครับแต่นายตึงนือต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อยู่ใช่ไหมครับในสองหมวดนี้เนี่ยทางกรมการขนส่งเนี่ยเขาจะยังไม่เปิดให้บริการนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสนั่นเองนะครับทางกรมการขนส่งเนี่ยก็จะงดการให้บริการสองหัวข้อนี้ไปก่อนนะครับแต่ในส่วนของงานทะเบียนนะครับคุณผู้ชมยังสามารถเข้าจองคิวได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวนายตึงนือจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูกันด้วยนะครับผมเราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาในหัวข้องานทะเบียนแล้วนะครับก็จะมีให้เลือกประเภทเดียวเลยครับก็คือชำระภาษีต่อทะเบียนนั่นเองนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นปฏิทินในการจองคิวนั่นเองนะครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่นะครับเป็นจุดกลมๆนะครับซึ่งเขาจะอธิบายอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ถ้าเป็นวงกลมสีดำก็คือว่างนะครับคิวว่างเลยวันนั้นนะครับถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือคิวเต็มแล้วนะครับให้ไปเลือกวันอื่นแต่ถ้าเป็นสีแดงแปลว่าวันนั้นเนี่ยกรมการขนส่งหยุดนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเลือกวันเลือกเดือนได้เลยนะครับล่วงหน้าได้หลายเดือนมากๆนะครับในที่นี้ผมจะลองจองเป็นวันที่สามสิบเมษายนแล้วกันนะครับเราก็คลิกเข้าไปที่วันที่นี้เลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นรอบเวลาให้บริการนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเวลาที่ต้องการเข้ารับบริการได้นะครับสมมุติว่าในที่นี้เนี่ยผมจะเข้าไปตอนบ่ายโมงนะครับ เราก็มาคลิกที่รอบบ่ายโมงได้เลยครับ คลิกเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ พอเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ ทางระบบเวลาจองคิวเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คือช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนั่นเองนะครับ เราจะเข้ามาที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่นะครับ เพื่อชำระภาษีต่อภาษีนั่นเองนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเช็คละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาคลิกที่ปุ่มยืนยันการจองตรงนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากที่เราคลิกปุ่มยืนยันการจองแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดตกลงตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยจะมาที่หน้าจองคิวของเรานะครับ สรุปข้อมูลต่างๆ มี คิว อาร์ Code คิว ให้ด้วยนะครับ ตอนที่คุณผู้ชมไปที่กรมการขนส่งนะครับ ก็ยื่นหน้านี้ให้เขาดูเลยครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะแคปไว้ก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีเจ้าหุ่นยนต์มาอยู่ตรงนี้นะครับพอเราคลิกที่ตัวมันหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีเมนูต่างๆเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนภาษา การจองเพิ่มนะครับ การแก้ไขข้อมูลส่วนตัว หรือว่าใครจองเสร็จแล้วอยากจะออกจากแอป เราก็มาเลือกที่ออกจากโปรแกรมได้เลยนะครับ ปึ๊บ และนี่ก็คือแอปพลิเคชันดีๆจากกรมการขนส่งทางบกนั่นเองนะครับ ทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับคุณผู้ชม สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย